สวัสดีครับผม อ่ามื้อนี้มาอีสานต้องบอกอีสานครับบ่ได้บอกไทยลมเด้ มื้อนี้ผมก็มา อยู่ ท้องทุ่งนาอีสานครับมื้อนี้ มื้อนี้มาส่งของอยู่แถว อืม โอ้มืดเด้พี่น้องเอ้ย มืดเด้ครับมื้อนี้ มันมืดเด้ นี่ครับ อืม ผมว่ามันบรรยากาศมันได้เนี่ย เบิ่งครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดนากันพี่น้อง บรรยากาศต้นไม้ครับเป็นต้นกรุงต้นเชื่อม นี่ครับ มาส่งของอยู่ อ่า มื้อนี้มาสามจังหวัดครับ ศรีเกษ สี่จังหวัดลพบุรี ศรีเกษ อุบลอำนาจครับ อ่า นี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศดีดีเลยต้นไม้บรรยากาศท้องไร่ทุ่งนาพี่น้อง ไม่แอบถ่ายของเพิ่นหรอก แต่บรรยากาศดีอีดี อยู่ข้างถนนนี่พี่น้อง ป๊าบ อืม ครับท้องทุ่งนาเขียวสดครับ ทีมงานรถรับจ้างครับมักบรรยากาศแบบนี้แหละพี่น้อง แต่อยู่ในเมืองบ่ได้มาเห็นนี่เนี่ย นี่ครับสำหรับ เขาเจ้าก็เขาเนี่ยเจ้าก็ตัด ต้องให้ต้องหน้าเขาเจ้าก็ตัดเอาไปให้งัวให้ควายตัว อู้นเขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ แต่บรรยากาศดีดี ต้นไม้หลายครับ อ่านี่จะเป็นเขตอำเภอเมือง อำนาจเจริญครับ ต้นไม้ยังหลายอยู่บ้านเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นตำบลโนนน้ำแท่ง อ่า ตำบลโนนน้ำแท่งครับ อำเภอเมืองอำนาจเจริญนี่โค้งนี่ แล้วนี่บ้านโศกโดนออน เลยบ้านโศกโดนบรรยากาศดีดีพี่น้องเบิ่ง ต้นไม้ทุ่งนาไหม เอาโอโซนของธรรมชาติ ออกซิเจน ถ่ายบรรยากาศครับ รถมาจอดตรงนี้ ทีมงานรถรับจ้างครับไปทั่วทิศทั่วแดนละขอให้พี่น้องมาจ้างเด้อ เก็บภาพบรรยากาศเบิ้งครับเบิ้ง ต้นไม้ยังหลายครับบ้านเนี่ย เพชรบูรณ์บ้านผมบ่มีแล้วเนี่ย แบบเนี้ยเบิ้งครับต้นไม้ ในหน้าเขาเจ้าโอ้เก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลาน นะครับหลายๆตัว เขตอำเภอบ้านนี่แล้วก็อำเภอ เขตอำเภอเสนางเขตอำเภอ ชานุมานครับต้นไม้หลาย เขตอำเภอเมืองน่ะต้นไม้ก็หลายอยู่น่ะหน้าเพิ่นบ่ตัดเลย ต้นต้นเสือกอีกต้นห้างพี่น้อง ปลาเขา บรรยากาศดีดี อ้าย ออกซิเจนเต็มปอดล้วนๆ นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศท้องในท้องหน้าครับพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่ทุ่งนาแล้วบ่ได้อยู่ในเมืองเนี่ย ครับ ไปต่อไปก็อุบลศรีสะเกษพี่น้องเดี๋ยวไปถ่ายคลิปไลฟ์สดได้เบิ่งครับ ขอบคุณครับทีมงานรถรับจ้าง ทุมรับจ้างทั่วไทยครับ